เล้าไก่บ้านสวนครับ ตอนเย็นๆเข้า เล้าไก่นะครับช่วงนี้หน้าฝนเล้าไก่ก็จะเฉอะแฉะ เป็นปกตินะฮะ อันนี้ออกไปรอบที่แล้วประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับ ได้ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่นะครับแต่โดยปกติแล้วผมจำหน่ายที่ ที่บ้านเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยกิโลกรัมละแปดสิบบาทครับเป็นไก่บ้านนะแม่กำลังให้ให้หัวอาหารแล้วก็มีหลายตัวที่พร้อมออกแล้วนะครับประมาณได้ประมาณสิบกว่าตัวนะฮะ ก็จะมีทั้งพ่อค้าในชุมชนครับมา รับไปนะครับ แตงโมครับที่กินแล้วก็เก็บเปลือกไว้ให้เขา นะแล้วก็มีลูกน้อยที่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับลูกน้อยที่เพิ่งฟักอีกหลายสิบตัวเลยนะครับ กรงนอนอยู่ตรงนู้นนะครับก็จะมี ตะกร้าไว้ให้ ฟักไข่นะครับออกไข่ตรงนี้เลยนะครับไม่มีตู้ฟักไข่นะ คือคือธรรมชาติเลยนะครับธรรมชาติ ที่แม่กำลังให้ตอนนี้ก็คือตัว รำข้าวนะครับรำข้าวที่สีมาแล้วก็มีในส่วนของ อ่าปลายข้าวนะครับปลายข้าวเล็กๆซึ่งเรียกว่าข้าวที่สามนั่นแหละนะครับ โรงสีข้าวในครัวเรือนมันจะได้ ข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองข้าวที่สามนะครับ นี่ครับอันนี้รุ่นใหญ่ละ ตัวไหนที่ใหญ่ก็จะปล่อยออกให้แบบนี้เลยก็คือมีบริเวณพื้นที่ให้เขา นะครับก่อบล็อกแล้วก็ใส่ตะข่ายลวดอย่างแข็งแรงเพื่อ ไม่ให้หมาเข้า นะครับแต่พวกอีกาอะไรเข้าได้ปกตินะครับบางทีมันก็มีการมา ขโมยไข่อะไร ปกตินะครับในนี้ในส่วนนี้ก็คือยังไม่ ซีเรียสเท่าไหร่ในจุดนี้นะครับ เพราะว่าเราเองก็ อยู่ประจำนะครับอยู่ประจำนะครับ นี่ครับก็ทำการเปลี่ยนน้ำนะครับผมไม่เข้าไปใกล้ๆนะเพราะว่าแม่เป็นคนให้ นะ ถ้าเข้าไปใกล้เขาก็จะตื่นนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ งบประมาณเล้าไก่เนี่ยเกือบหกหมื่นนะหลายคนถามบ่อยมากนะครับการทำเล้าไก่เนี่ยงบประมาณเท่าไหร่นะครับผมเองก็แจ้งกับทุกคลิปเลยนะครับ แล้วแต่เราจะทำได้นะครับผมทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับแล้วล่าสุดก็ได้ก่อบล็อกสามก้อนแล้วก็เพิ่มตะข่ายลวดอันนี้คือเสร็จสิ้นใน การที่จะทำในรอบนี้ก็คือปล่อยไก่ได้ปกติคือหมาเข้าไม่ได้นี่ก็โอเคแล้วนะครับหนึ่งทำกรงไก่ให้ดีก่อนก่อนที่จะเอาพันธุ์ไก่มาลง นะครับประสบการณ์ก็คือผมทำเล้าเล็กๆตัวนู้นนะครับเล้าเล็กๆอันนู้น งบประมาณ สองพัน เล้า นะครับเลี้ยงครั้งแรกมันก็ออกได้แล้วหมาก็กัดนะครับแล้วก็ พักไปพักหนึ่งจน นะครับ สร้างเล้าตัวนี้มานะครับอันนี้ก็คือ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป มัน มีรายได้อยู่นะครับก็รายได้ พอนิดๆหน่อยๆไม่ได้มากอะไรนะครับแต่ว่าไก่ที่คือ เราเลี้ยงไก่และอย่างเราทำนาเราก็จะมีข้าวเปลือกให้มันแล้วเรามีโรงสีข้าวในครัวเรือนเราไม่ต้องไปสีที่อื่นพอเราสี แล้วเราก็จะได้แกลบได้รำข้าวได้ปลายข้าวอย่างเงี้ยอันนี้เป็น by product เพื่อที่จะมาเลี้ยงสัตว์ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับส่วนลูกน้อยเราจะให้หัวอาหารนะครับตัวนี้เราจะให้หัวหัวอาหารผสมด้วยแรกเกิดอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาโตไวแข็งแรงนะครับส่วนโตมาแล้วก็ไม่ได้ให้หัวอาหารให้แกลบให้รำข้าวให้เศษข้าวที่เรากินเหลือนี่แหละเลี้ยงแบบธรรมดานะครับธรรมชาติเลยนะครับ นี่แม่ก็อันนั้นเป็นรำข้าวจะผสมน้ำนิดนึงนะครับ จิกแมลงแล้วก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ติดไว้ตรงนี้ อ่าตัวนี้ตัวละอันนี้สามสิบวัตต์ตัวละสามร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อที่จะให้แสงสว่างแล้วก็ให้แมลงมันมาเล่นที่ตัวโคมไฟแล้วมันตกลงผืนดินตรงนี้เห็นไหมรอยเขี่ยแบบเยอะมากจุดที่มีไฟอยู่เพราะว่าแมลงมันตกไป แล้วก็ไปชนชัยอยู่ในดินตอนเช้าไก่ก็จะไปจิกหรือไม่ไก่เนี่ยช่วงที่แมลงเยอะเขาไปจิกตอนกลางคืนเลยนะครับตรงนี้ก็คือพรุนมากนะครับใต้ไฟตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันมาเล่นไฟแล้วก็ตกลงก็เป็นอาหารไก่ไปในตัวด้วยนะครับอาหารธรรมชาติ นะครับ ดู นู่นไปรุมแม่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เดินตามแม่มานะครับ นาเวีย นี่ครับ ก็จะให้แบบนี้เลยนะ พิกัดอันนี้ก็คือ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะถ้าใครที่ ต้องการไก่นะครับไม่ได้ส่งนะก็มารับที่นี่อย่างเดียวกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับเนี่ย พวกนี้ก็หลายตัวแล้วที่ ออกไปรอบที่แล้วนะครับเกือบยี่สิบตัวแล้วก็รอบนี้พอออกแล้วนะครับแล้วก็มีชาวบ้านมาซื้อเรื่อยๆนะครับตัวสองตัวสามตัวไปนะครับ มีไก่จำหน่ายนะครับแล้วก็การฟักไข่เนี่ยอีกอย่างเขา คือเขาฟักเองนะครับไม่มีไม่มี ไม่มีตู้เราไม่ได้ใช้ตู้ฟักไข่นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องซื้อพันธุ์ไก่มา เอามาเลี้ยงแค่ครั้งแรกไม่ถึงยี่สิบตัวแล้วก็เขาขยายพันธุ์มาเรื่อยๆเป็น นะครับสามสิบตัวเป็นร้อยตัวแล้วออกเป็นล็อตไปอันนี้คือโรงนอนนะครับโรงนอนก็จะแห้ง นะครับ นี่ครับ ตัวที่ ไปกินอาหารก็ออกไปกินนะฮะตัวที่กำลังกกก็กกอยู่นะครับ เป็นแนวเป็นไอเดียไปนะครับ เล้าไก่บ้านนะครับ เลี้ยงให้มีรายได้มันก็มีรายได้นะครับ ถ้าอยากเลี้ยงแบบดีๆเลยหนึ่งทำ กรงดีๆก่อนนะครับ ไม่ให้หมาเข้าแล้วค่อยเอาไก่มาเลี้ยงนะครับ เล้านอนถ้าทำบริเวณแบบเนี้ย เล้านอนให้ไว้ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่รอบๆ อันนี้เล้านอนผมไว้ข้างๆเนี่ยบางทีมันปีนขึ้นเล้าแล้วก็ออกไปข้างนอกได้ นะฮะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ